สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งหนึงค่ะ กับรายการ This is MC Beam ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันเนอะบีมตัดผมสั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตัดผมสั้นยังไงเนี่ยเราก็ยังจะต้องไปทำงานไปดูแลลูกค้าของบีมอยู่นะคะ ลูกค้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวของบีมนะคะ ในฐานะของพิธีกรงานแต่งงานเนอะดังนั้นนะคะ วันนี้บีมก็เลยนำคลิปนะคะทำผมไปงานค่ะสำหรับสาวผมสั้นประบ่านะคะ มาให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรานำมาฝากถึงสามทรงด้วยกันค่ะ อุปกรณ์น้อยทำได้ง่ายเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องมีทักษะการทำผมแบบที่ยากยากอะไรเลยนะคะทำได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงนี้หรือว่าอีกสองทรงที่เหลือค่ะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมผมสามทรงนี้กันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ บิมไปเปลี่ยนเสื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นน้องเน่านะคะ เสื้อเย็นๆอยู่บ้านนะคะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมตรงนี้นะคะที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่บิมทำแบบออกไปข้างนอกนอกบ้านมานะคะ ก็ ปกติผมเดิมๆของบิมจะเป็นผมแบบตรงเลยนะคะ ตรงเลย ไม่ไม่แบบไม่ได้มีการ นี่คือผ่านการดัดมาแล้วอะนะคะ ดังนั้นมันก็นิดนึงเดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดู ก็คือถ้าคุณมีผมตรง หรือว่าคุณมีผมดัดลอนนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยทำได้แน่ๆนะคะ โอเคปะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันนะคะ อย่างแรกนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเจ้าที่ม้วนผมนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของเลอซาชานะคะ เอ่อ จริงๆมีมีเลอซาชารุ่นเนี้ยสองสีเลย ชมพูอันนึงฟ้าอันนึงค่ะ อันนี้เอาไว้พกไปต่างจังหวัดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่หนีบตรงก็ได้นะคะ หนีบตรงก็ได้ หนีบ curl ก็ได้นะคะ อันนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงมาใช้กันนะคะ แล้วก็จะมีกิ๊บปากเป็ดนะคะ กิ๊บปากเป็ดอะไรก็ได้นะจ๊ะ เอาที่ถนัดได้เลย นะคะ แล้วก็มี หวีค่ะ หวีวันนี้ก็หวีหน้าตาแบบนี้ นะคะ ซี่ห่างๆหน่อย คอยดูนะว่ามันจะห่างๆนิดนึงอะค่ะ นะคะ เนี่ย อ่า แล้วก็กิ๊บค่ะ กิ๊บดำนะคะ ซึ่งวันนี้บีมใช้ของ Goody นะคะ อันนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ ก็ใช้ไม่เยอะขนาดนี้หรอกค่ะ แต่ว่ามันอยู่ในแผงก็เลยหิ้วออกมานะคะ โอเค อ่ะ ทรงแรกนะคะ จะเป็นทรงที่ เอ่อ ต้องบอกว่าทำง่ายมากนะคะ สำหรับสาวที่แสกข้างก็แบบไม่มั่นใจจะแสกกลางอะไรเงี้ย ก็ทำได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า ค่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะของเลอซาชาเนี่ยนะคะ เขาจะ มีปรับความร้อนได้สูงสุดถึงสองร้อยนะ แต่ว่าส่วนตัวบิมชอบใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าจะ ชอบที่ประมาณไหนนะคะ ก่อนหน้านี้บิมใช้ประมาณแบบเกือบสองร้อยตลอดเลย เพราะผมบิมมันไม่ยอมไปจริงๆนะคะ อ่ะ อันนี้เสียบไว้ก่อน ก่อนที่จะเริ่มนะคะ ก็หวีผมให้มันเป็นสวดเป็นทรงก่อนนะคะ ก็แสกไปก่อนเลย เพราะว่าเราตั้งใจจะแสกอยู่แล้วใช่ไหม ก็แสกไปเลยจะได้รู้ว่าผมมันจะต้องไปทางไหนนะคะ จริงถ้ามีหวีเล็กกว่านี้ก็ก็ใช้ได้นะ แต่อันนี้ก็แสกไปเถอะไม่ต้องคมมาก ระหว่างที่รอเครื่องนะคะ ก็แบ่ง section ผมไปเลยค่ะ ของบีมก็จริงๆบีมจะแบ่งเป็นชั้นๆนะนะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั้นนะคะ ก็แล้วแต่ความผมเยอะผมน้อยของแต่ละคนละกันนะะแบ่งเสร็จแล้วก็หนีบไว้ค่ะ โอเคหนีบแล้วก็จะเหลือน้องน้อยประมาณนี้นะคะ อ่ะตอนนี้คุณเขาก็ร้อนได้ที่แล้วค่ะ อันนี้นะคะ ทรงนี้นะก็ เรียกว่าง่ายเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์น้อยมากนะคะ จะใช้เป็นแบบ ที่ม้วน curl แบบกลมๆเลยก็ได้นะ แต่ว่าบีมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคุ้มดี จริงๆบีมมีทั้งสองแบบนะคะ ก็วิธีการนะคะก็คือ หนีบแล้วก็ให้ปลายเขาดัดออกนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้เอง นะคะ ทำให้ดูสักชั้นหนึ่งก่อนนะ ดัดมือออกนะคะ ยกมือออก ไม่ต้องไม่ต้องให้เขาแบบไม่ต้องกังวลว่าเอออันนี้มันงอนไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะ รวมได้อีกที แอบให้มันสวอนออกอย่างเงี้ยค่ะ ทำอีกข้าง ผมทรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จะผมทำสีไม่ทำสีก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นคนผมตรงเดิมอยู่แล้วอะอีทรงเนี้ยมันจะง่ายมากเลย แต่อันเนี้ยมันมีผมผมบิมมันถูกดัดไปเมื่อเช้านี้ก่อนรอบหนึ่งแล้ว ระวังมือนะคะ ยิ่งผมสั้นนะยิ่งต้องระวังเยอะๆ ข้างล่างนี่ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน นะคะ ชั้นต่อไป ถ้าใครยังไม่เซียนนะ ทำเป็นช่อเล็กๆนะคะ วันเนี้ยทำอ่ะจะงงมากเลยเพราะว่า ไม่มีกระจก มีแค่จอคอมอยู่ตรงนี้ ทำที่เหลือทั้งหมดทั้งหัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกอให้มันเร็วขึ้นนะ จากนั้นนะคะก็จับผมข้างที่เรา เยอะกว่านี้นะคะ ใครอยากจะถักเปียทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าของบีมเนี่ยบีมไม่ชอบถักเปียถักเปียไม่เก่ง ก็ บิดเกลียวธรรมดาค่ะ ก็อยากจะให้มันทุยแค่ประมาณอย่างไงนะคะ ก็ดึง แล้วก็ติดกิ๊บเลย มันไม่อยู่ก็มีกี่ตัวก็ติดไปนะคะ ผมบีมมันดื้อ ดื้อเหมือนเจ้าของเลย นะคะ อ่าถ้าใครแบบโอเคแล้วนะคะ ก็จะเท่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากให้มันแบบเรียบร้อยเผื่อแบบจะเป็นสาวหวานไปทำบุญอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ติดอีกข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ เหมือนกัน ยก แต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบสองข้างมันเท่ากันอะนะ เท่ากันเป๊ะก็จะดูแบบ โบราณไปหน่อย ก็ติดไป ค่ะโอเค นี่เสร็จแล้วนะคะสำหรับทรงแรกนะคะ ทรงที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะแบบชอบความลอนเยอะๆก็เลือกเอาได้เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็คือการแค่แสกข้างแล้วก็ติดกิ๊บธรรมดาค่ะสำหรับทรงแรกค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นลุคแรกของเรานะคะ ก็อยากจะได้ feel สาวหวานหน่อยอะไรหน่อยนะคะ ก็ได้นะคะ อาจจะม้วนให้มันเป็น curl แบบเยอะกว่านี้นะคะ ที่เป็น curl หยิกๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ลุคสาวหวานนะ แต่ว่าหน้าบิมไม่เหมาะกับทางนั้นนะคะ ก็เลยชอบให้เป็นอย่างนี้มากกว่า แล้วมันก็ทำง่ายแล้วก็เสร็จเร็วด้วยนะคะ ก็พอเสร็จแล้วสำหรับทรงแรกนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ค่ะ ถัดมานะคะเราจะไปลุยกันต่อกับทรงที่สองเลยค่ะสำหรับทรงที่สองนี้นะคะ ผมตรงนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยค่ะ เราเปลี่ยนแค่ด้านบนนะคะ ก็จะทำให้ได้ feel ลุคที่ต่างไปค่ะ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็เราก็แกะกิ๊บออกมาก่อนนะคะ ตอนแรกเราแสกข้างไว้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแสกนะ เราจะเปลี่ยนเป็นแสกกลางค่ะสำหรับสาวที่รู้สึกว่าแสกข้างเนี่ยมันจะดูหวานจนเกินไปนะคะอ่ะตอนนี้เราขอเปลี่ยนมาใช้หวีที่เป็นหวีเล็กลงนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นหวีอันเดิมที่เคยใช้นะคะ เป็นหวีแบบหวียีนะคะ ซี่ไม่เท่ากันแบบนี้นะคะ จริงๆก็อะไรก็ได้แหละ นะคะ ลองหาดู แสกกลางเลยจ้า กลางมากกลางน้อยก็เอาที่สบายใจเลยนะ โอเคอ่ะของบิมเอาประมาณนี้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ จับผมข้างหน้าขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ทรงมันจะคล้ายๆกับทรงที่เราเคยทำนะคะ ที่ตอนผมยาวอะเนาะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็จับ ยีเลย เบาๆพอ นะคะ เฉพาะแค่โซนหน้าๆนะทุกคน ทำสองข้างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หวีค่ะ เรายีเพื่อให้มันดูมีเนื้อผมนะคะ ให้ผมมันดูหนาขึ้นนะ หัวมันจะได้ไม่แบนจนเกินไปนะคะ หวีเลย แล้วก็เอาไปเหน็บไว้ข้างหลังหูค่ะ โอเค จริงๆแค่นี้มันเสร็จแล้วนะทุกคน แต่ว่าคีย์ของทรงนี้จริงๆอ่ะ คือมันต้องการความเรียบนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้เจลนะคะ ใช้เยล ใช้เอ่อแว็กซ์ ใช้ เอ่อตัว finishing product อะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้มันอยู่นะ อันนี้บิมใช้ของ Percy and Reed นะคะ หลอดแบบได้มานานแล้วแหละ ถ้าอยากให้มันอยู่ทนก็ใช้แบบว่า เจลที่มันหนาๆไปเลยอ่ะ ที่มันแรงๆไปเลยนะคะ ลูบลูบผมค่ะ เก็บลูบผมให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้มันชี้โดชี้เดะทุกคน แล้วก็เผื่อมาถึงปลายข้างล่างเลย เพราะว่าลุคนี้จะไม่เหมือนลุคเมื่อกี้ตรงที่ว่าเมื่อกี้ปลายข้างๆข้างล่างอ่ะ เราต้องการความแบบ layer เบาๆของมันใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ย ไม่ต้องการนะคะ เราขอเน้นเนียบนะคะ ให้มันเรียบอ่ะ นะคะ ก็ ถ้าใครผมอยู่อยู่แล้วนะ ไม่ต้องใช้ตัว กิฟอะไรแล้วนะคะ แค่นี้โอเคเลย ถ้ามีลูกผมดื้อๆก็ จะใช้ไดร์ร้อนช่วยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไร ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ก็ทำให้เขา อยู่เป็นก้อนเดียวกัน นะ แล้วนี่นะคะก็เป็นทรงที่สองของเราค่ะ ก็จะเห็นว่าลุคมันจะได้ลุคที่ต่างไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะดูแล้วแบบดูเนี้ยบดูแบบดูชิคขึ้นดูเปรี้ยวขึ้นเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็เหวี่ยงโดยที่แบบไม่นับหน้าเรานะ <laughs> นะคะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าเออแบบมันดูเบาจังเลย มันดูธรรมดาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะหากิฟมาติดเพิ่มก็ได้นะ สมมุติให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าว่าเราแบบอยากติดกิฟเพิ่มแล้วกันนะ ก็ติดเข้าไปเลยค่ะ ก็ให้หันให้เห็นประมาณอย่างนี้เนาะ ถ้ารู้สึกว่าแบบเอออยากจะแบบแนวๆอะไรเงี้ยอยากได้กิฟเพิ่มอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าส่วนตัวบิมก็คงไม่ได้ติดอะไรเพิ่มแล้วแหละ แค่นี้ก็น่าจะพอออกงานได้แล้วนะคะ ก็ได้ลุคสวยเก๋นะคะ ไปงานกลางวันก็ได้กลางคืนก็ดีนะคะ ก็ได้ลุคเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูทรงที่สามกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะสำหรับทรงสุดท้ายนะคะ งานนี้ต้องใช้แว็กซ์หรือว่าใช้เจลที่ค่อนข้างจะเงานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็น wet look นะคะ ก็คือเราจะเสยไปเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเปลืองนิดนึงอ่ะ เวลาสระก็จะแบบลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะดูชิคๆเท่ๆดีแหละ อ่ะ ไปเริ่มข้างล่างนี่เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยนะคะ เอาไว้แค่นี้เลยนะคะ มันโอเคเลยนะคะ เราแค่บีบน้องเจลออกมานะคะ อันนี้บิมใช้เป็น Gatsby นะคะค่ะ Gatsby Wet Look นะคะ เลือกมาแบบ Water Gloss เลยนะคะ คือเงามาเลยนะคะ บีบแบบจำนวนปริมาณมากนะคะ ใส่เท่าไหร่ใส่ไม่ต้องยั้งจ้ะ ไปค่ะ สางจ้ะ มือไปเลยนะ มือได้เลย นะคะ สางเขานะ แล้วก็เสยไปค่ะ พอเริ่มมันเริ่มไปในทางที่ต้องการก็ใช้หวีก็ได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะหวีมันควรจะห่างกว่านี้หน่อยอ่ะ แต่ว่าบีไม่มีอยู่นะคะ ปกติก็ งานง่ายนะคะ งานหยาบใช้นิ้วตลอด นะคะ ตรงนี้ข้างๆเราก็เอากิฟมาเก็บไว้นะคะ ติดเรียบๆไปเลยไม่ต้องแคร์ นะคะ ก็อีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็นิ้วนะคะ สางให้มันเป็นเวทลุก อันนี้ก็ดึงดึงเขาออกมาหน่อยเนอะให้มันดูแบบ ดูไม่ตั้งใจอ่ะ มันจะต้องดูไม่ตั้งใจนะทุกคน ถึงแม้เราจะโคตรตั้งใจก็เหอะ อันนี้เนี่ยปกติทรงนี้นะคะ ด้วยความที่ผมบีมอะมันค่อนข้างดื้อมากนะ บีมก็จะต้องใช้แบบ ดรายมา มาเป่าเขานิดนึงนะคะ แต่ว่า ก็ นั่นแหละ ขี้เกียจ วันนี้ก็ไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้วนะ อัดคลิปอยู่บ้าน ถ้ายังไม่อยู่นะคะ สเปรย์ได้เลยนะคะ ก็เลือกแบบที่มันเป็นแบบ shining spray ไปเลยเนาะ อันนี้เป็น Lucido นะคะ ที่บิมมีอยู่ข้างๆตัว ก็จัดไปค่ะ อัดไปแบบไม่ต้องแคร์โลกนะคะ ใส่ไปเลยเต็มที่ wet look ก็คือเปียกได้เปียกนะจ๊ะ แล้วก็คุณห่างๆแถวๆนี้นะคะ ก็ ทำให้มันเปียกนะคะ ให้มันให้มันดูแบบดู wet อะ wet look อะเนาะ ก็ต้องเปียกวะ ให้มันมีแบบร่วงๆอะไรอย่างงี้ได้นะคะ ไม่แบบส่วนตัวบิมไม่ได้ซีเรียสอะนะ เพราะบิมรู้สึกว่าความ wet look มันก็คือแบบ คือเปียกไง <laughs> wet แปลว่าเปียก คนเปียกอะไรมันสวยเป๊ะขนาดนั้นไม่มีหรอกนะคะ แล้วก็ เราก็ทำให้ข้างล่างนะคะ มันดูแบบ wet wet หน่อยนะ เปียกๆนิดนึง ก็ จะแปะอะ ขยำให้มันเปียกไปเลยนะคะ ทั้งอัน แต่ให้มันอยู่ในที่เด้อ ถ้าใครรู้สึกว่าหัวมันแฟบไปนะคะ สามารถยีก่อนแล้วค่อยสางได้นะ แต่ว่าอันนี้บิมขี้เกียจไง ถ้าบิมทำไปงานจริงๆบิมคงจะมีการยีนิดนึงนะ เพราะผมบิมค่อนข้างลื่น แต่ถ้าใครเป็นคนผมแบบ ผมไม่ดื้อผมอยู่ตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องก็ได้นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็น finish look นะคะ ของผมทรงที่สามของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆมันก็เป็น wet look แหละ คุณสามารถแบบดึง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 เอาที่แบบ ที่โอเคได้เลยอะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยบิมก็ ถ้าไปทำงานจริงๆนะคะ จะมีการแบบล็อกให้เขาอยู่มากกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ทำให้ดูพอเป็นตัวอย่างนะว่าเราแค่ใช้เจลนะคะ แล้วก็เสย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 แล้วก็เอาไดร์เป่าให้เขาอยู่ตัวนิดนึงนะคะ ให้เขาโดนความร้อนเซตกันนิดนึงนะคะ ก็สามารถจะได้ลุคเท่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้บีมนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe channel นี้เอาไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่บ่าวสาวนะคะ ที่กำลังจะแต่งงานนะคะ หรือว่าแต่งงานไปแล้วก็ตามนะคะ เรามีคอนเทนต์สำหรับคุณทั้งสองแบบเลยนะคะ เพราะว่ารายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของบีมนะคะ จะเป็นรายการเกี่ยวกับการเตรียมงานแต่งใช่ไหมคะ แต่ว่า This is MC Beam อย่างในรายการคลิปวันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็เป็นการใช้ชีวิตนะคะ มีการรีวิวของ มีการพูดถึงเรื่องของ beauty แล้วก็อื่นๆมากมายนะคะ สิ่งที่เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นสิ่งที่บีมชอบนะคะ เป็นตัวตนของบีมให้คุณได้รู้จักบีมมากขึ้นค่ะ แต่ว่ารับรองว่าทุกคลิปเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถดูได้ทำตามได้เข้าใจได้ง่ายๆแน่นอนนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ